พี่น้องครับตอนนี้เราก็ มาเรื่อยๆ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  น่าจะถึงสถานที่ทำการแสดง อีกสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ โอ้โห นี่เหรอ มี จังไหนล่ะ พบกันที่นี่หา พบกันที่นี่
ทีมแล้วก็สี
ของใครนี่
ของเรา สาวน้อย เสร็จรถเนี่ย
จอดแถวนี้ โอ้โหสถานที่วันนี้ครับ
ของน้ำอะไร
ป่า ป่าดงดิบห้องน้ำพันไร่จริงๆครับตายแล้ว โอ้ แม่ ปาด สถานที่ทำการแสดงวันนี้ นะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร อืม มันแมนบ่มองนี่น่ะ สวัสดีครับมันแมนบ่มองนี่
งานครับ
ปาดบ่มีหยังเลยตินี่
ครับเป็นผามาแล้ว
เอาเอา
หวานน่ะ
สุดยอดเลย เฮ็ดกับหยัง
ปลาบองครับ
เอาเลยเอาเลย
เขาลอยกระทงตรงไหน
ร้อยกระทงอยู่สีบ่ครับในหมู่บ้านผม
แต่จัดงานอยู่นี่
ครับ
สุดยอดเลย แจ๋ว <laughs> ห้องน้ำเยอะแยะเลยมื้อนี้ ห้องน้ำพันไร่ ไม่มีอะไรเลยนะครับวันนี้ ตายแล้วลูกเต่าคอย สู้ต่อไป เป็นเดิน เป็นเดินเปล่าๆครับพี่น้องครับ กว้างมากครับ ลืมมาม่วนนำกันเด้อพี่น้อง วัดพระธาตุเก่า อ๋อ รายได้ส่วนหนึ่ง เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระธาตุเก่า แต่เราเล่นที่นี่นะครับผม นึกว่าเล่นในวัดครับพี่น้องบ่แม่นเนาะคืนนี้บัตรกี่บาทเนาะมาฮอดจอดถึง เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า บัตรเท่าไหร่เนาะวันนี้ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้บัตรเท่าไหร่ครับผม
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบอ๋อ
ครับ
สุดยอดครับ
ขายก่อนร้อยหนึ่งครับ
อ๋อ ครับผม มีบัตรแข็งเลยเนาะ
ครับขายไปร้อย
ขายขายบัตรแข็งได้หลายแล้วครับ
ก็ปล่อยไปสี่พันบาท
สี่พันแล้ว
ผมไม่รู้ได้แต่กำลังเก็บรวบรวมเข้ามา
อ๋อ ครับผม
ระวังอย่างเดียวเลย
โอ้เดี๋ยวยังมีไฟ
<laughs> ป้าอ้อยครับมื้อนี้
ครับ
คนอยู่ก็อยู่
พวก
หันหน้ามาทางไหนครับ
ทางนี้ครับ
โอเค
เอาเวทีไปตั้งนั่นนะครับ แถวต้นตาลนั่นนะครับ
อืม เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ส่งพิกัดให้เลยครับ พิกัดเขาหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาส่งให้
เออกลัวไปเข้าวัดมันมันแคบ
ใช่ นี่ นี่ก็ตั้งไปวัดได้เมื่อกี้
บ่
เห็น เห็น เห็นรถสังกะสีมา เอ้าบ่แม่นอยู่หม่องนี่ติ
โอ้ แม่นครับ
สนแจ้งไปหน่อยเพื่อน
ครับปักหมุดให้หน่อยครับ
ไม่ใช่วัดนะครับ
เพราะว่าถ้ารถทัวร์เข้าไปแล้วมันจะกลับยาก
อืม ครับผมใช่
แคบ
ๆ
เพราะตอนแรกว่าเสียลงวัดแล้วมันแคบ
อืม หม้องนี้ก็กว้างแต่ว่ามันบ่มีหยังเนาะมันโล่ง
ครับ พวก
วันนี้บัตรละร้อยยี่สิบนะครับพี่น้อง อย่าลืมมาม่วนนำกันครับ สอดแจ้งโคโลเลยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเต็มโชว์
จอดรถฟรีครับ จอดรถจอดฟรี
จอดรถฟรีเนาะ
ครับผมจอดรถฟรี
อ๋อ ครับผม ครับผม สุดยอดเลยครับ
ครับจอดรถฟรี
ที่จอดรถสะดวกสบายครับฟรีไม่ไม่ได้เสียตังค์นะครับผม
ครับชัวร์ ไม่เสียตังค์ครับ
รายได้ส่วนหนึ่ง
เข้าวัดครับ
เข้าวัดนะครับผม
ครับผมวัดพระธาตุเก่า
ครับผม เอาขอให้
ครับ
ร้านแตกครับวันนี้
ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
ครับ
สุดยอด ทางนี้ก็กินข้าวกับ
ปลาบอง
ลาบ ไปจอดกินอั่นข้าวแกงเมื่อกี้ อ่ะพี่น้องครับสนามกว้างขวางครับ
นัดกันแล้วเนาะ
โอ้กว้าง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 บ้านไผน้ออยู่พู้นน่ะเพื่อน
เพราะว่าอาบน้ำหลังอันนั้นก็เพิ่นไว้อยู่หาลงอาบน้ำ
อ๋อ อืม ครับผม
แต่ผมมีรถน้ำเทศบาลมาสำรองหาอยากอาบ
อ๋อ ครับ ๆขอบคุณครับ
ครับกันไว้แนวเพิ่นบ่บอกไว้เนาะมีแต่ว่าไอ้อาหาร <chuckles> ห้าสิบโลข้าวสารสามสอบน้ำห้าสิบถังเราเตรียมไว้หมดแล้ว
อ๋อ <chuckles> ครับผม
ครับ
เดี๋ยวก็ทยอยมาแล้วมั้ง
เอออาหารช่วงไหน
อ่า ประมาณรถมาก็เริ่ม เริ่มเอามาแล้วครับ รถรถ
เนาะ
ประมาณบ่เกินเที่ยงอะครับ
บ่เกินเที่ยง
ครับ
เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวมาย้านมันมันเน่าเดะอาหารสด
ครับครับผม เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ทยอยมาแล้ว ไม่ ไม่เกินเที่ยงเดี๋ยวทยอย
ครับ
เพราะเมื่อคืนเพิ่นให้เลิกตีห้าครับ
อ๋อเลิกเร็วอยู่
คนก็ ล้นอยู่เมื่อคืน
คนหลายอยู่เดี๋ยวเบิ่งอยู่
หลาย ปทุมรัฐครับ
ครับปทุมรัฐ
หลายซุหม้องอยู่ช่วงนี้
มันมาก็บ่ง่ายมาก็บ่ยากปทุมรัฐก็แล่นเส้นสุวรรณภูมิเราก็มานี่ก็มาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่ก็เลี้ยวขวาเข้าง่ายเลยครับ
แม่นออกมานี่ แม่นครับ
ง่าย
ครับผม
บ่บ่ไกล
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ห้องน้ำ ห้องท่านู่นเนาะ ฝั่งนู้น
บัดอาบน้ำครับแต่ผมมีในเวทีเขามีส้วมเคลื่อนที่อยู่
ครับ อ๋อได้ครับผม
ครับครับ
ครับผม
มีห้องน้ำบริการ
ขอบคุณครับผม สนามข้างถนนใหญ่เลยนะครับวันนี้นะครับ
ถนนแจ้งสนิทเลย
จ ถนนแจ้งสนิทเลยนะครับ
เส้นไปร้อยเอ็ด
เส้นไปร้อยเอ็ดนะครับ อย่าลืมมาม่วนนำกันครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต็มวงเต็มโชว์ สนามกว้างขวางที่จอดรถสะดวกสบายครับ
จอดฟรีครับจอดฟรี
พี่น้อง จอดรถฟรีนะครับวันนี้นะครับ มามามา เปิดฤดูกาลใหม่ที่ยโสธรนะครับ สุดยอดมากเลย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เพื่อน ไปไหนอ่ะ ปวดท้อง ไปปั๊ม ปั๊ม ก็สิไปปั๊มแล้วพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมคุยโทรศัพท์เหรอ อ่ะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ